เอาใหม่
ไปนี้พี่น้อง
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบอร์ทุกท่านที่หับเข้ามาหับชมซ่องชะนีป่าพี่น้องจ้า
กินข้าวกับ ไข่มดแดง
น้องคำเป็นมือกล้องให้เพิ่นเด้อจ้า
ตายก็บ่กินข้าวเช้านี่มากินแล้ว
หน้าชะนีคือขาวแท้เมื่อนี่นะ
โหแป้งกระป๋องนั่ง
อ้ายว่าจังซั่นกว่า
งั้นจะบอกพากันกิน
เมนูของเฮาก็คือ
พากันลืมโอ้ลืมกินข้าวลีลี
ตำ ลอกอ ก้อยหมดแดงแล้วก็คั่วไข่ป่นกบ
ก็ลืมยังไง ลืมดุๆนะ มามามา
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวกันพี่น้อง
เอ๊ะ
เตียงเข้าไปจากตีแห้งเลย กินแล้วแล้วเป็น
หนึ่งลายปลามันตก
อ๋อตำบักหุ่ง
แล้วยังเฮ้ยเราจ่าย
แม่นแล้วตำมะหุงพี่น้องเอ้ย
สดๆ
นอนอยู่นอน
โอ้
ว่ามันหน่อยพอดอกมันสั่ง
เขากินเขากินบ่ตายลืมกินนะยามาเว้ยได้คือกัน
มาสิหักเลยนะ
ฮักเนาะฮักมาแต่ฮักสิหัว
เตรียมหักแล้วนี่
เตียงก็จะคืออู่นี่พี่น้องเอ้ยโอนเอ็นโอนเอ็นอยู่
อืม
พอดีแหละ
มาจะตีแห้งเลย
อืม
นะครับ
บอกไม่ทิ้งกลางเลยคือกัน
จะนี่ยะ
<laughs> จะนี่เอ้ย
ไปนั่งนิ่งๆ
อย่างงี้อย่าเต้งเหรอ
เสียดู
<laughs> ผู้ติงนี่กันนะพี่น้อง ก็ยัง
ฉีกก่อนบัดนี้
ฮักลงกับพอดีม่วนพี่น้องเอ้ยยันแต่มาแล้วนอนอยู่พื้นนะ ดูอีกก็สวย
อืม
ห่วงตั้มห่วงไปดอก
นี่เฮือนหลังน้อยครับ โอนเอ็นโอนเอ็นเวลานอนกลางคืน
อืม
ว่าตะกี้นั่นเด้
ใครกว่าโต๊ะอันว่าฝากค้างใครแล้ว
งานดองลุงเขียวภาษาซ้อนให้พังกันลูก เที่ยงเฮือนเขาบัลลังหน่อยงานดองลุงเขียวนะ
อืม
เจ้าบ่าวกับสาวๆกำลังผูกแขนห้าบัดอยู่ในเขาอุ้มสาวเขาอยู่สาวเอ๊ะ เตียงหน่อยเขาว่าอย่าติ้งอย่าติ้งเขาก็เพิ่งตื่นเขาบอกกันนิ่งบัดเขายาเนี่ยมาก อุ้มเล่นเล่นนี่
บ่แม่นลุงเที่ยวจากลุงยัง
แม่ลุงยังแม่บ้านอ่ะน้อยปังนะแม่
คือหมอคำ
ลุงคงเปล่า
เออ
แม่น
ลุงคง
อ่ะเฮือนแล้วน้อยๆแล้วเขาอุ้มมันสาวเอ็นเอ็นหน้าหนังคุ้ยอยู่แต่หัว
เนื้อเจ้าสาว
เขาบ่จัก ไปในอีแม่ตะกี้นะ
แล้วไข่มดแดงที่มือบ่ตายมั้ง แบบเมื่อเช้าเลยเจ้า
อืม
พอตายไปใหญ่ใช้แถวนู่นหน้านะ
น่ะ
ยังจะไปกับเห็นป่าคือเป็นไง
โอ้ไปหนา มันก็กุ้งผม
ฮะเหรอ อืมอืม
มันก็กระเดาหนายนี่ทางมัน
อืม
ไปก็เกิด
เอาเลยเห็นอยู่ ฝนตกบันสิบ่ตื่นมาเนาะ
อยู่งั้น
ตกมาอีกแห่งสีตึง
เนาะ
ใบไม้แม่นใบไม้หล่นมันลงมาอยู่ต่ำแห่งสีตึงเนาะ
แม่แม่
เขาไปแหย่กับเจ้ามาได้ปีการ
อืม
ลองเถอะห้วยนะ
ไว้ในไหน
คนเนาะ
คน
มันต้องห้ำ
อืม
ต้องเสือต้องห้ำ
อืม แซ่บเนาะ
อืม
ตำบักหุ่งทอดไข่
แม่นแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่มดแดง
สเปคเลยว่าสิไหว
แซ่บ
เราไอ้คิดจงใส่สะเพิ่นกินข้าวอยู่วัด ทีมงานสะเพิ่น
เอ้า
เข้าวัด
มีข่าวบ่อยู่ว่ะ
สะเพิ่นกินอยู่วัดมา
ไอ้ก็ไม่ยอมไปเที่ยว
มีแต่บ่
จากแรกเลยบ่จัก
คือบ่ลงไปย่อน่ะ
มีบ่กับเขาวัด
บอกบ่เฮ้ย
ลองทำมาอย่างเจ๊
อืม ย่อแล้วเนาะ
แล้วลูก
อืม
ก็ได้อย่างเงี้ย
อืมปุ๊บปุ้ย
เฮ้ย ลงมา
เจ้าเคยกินมาตำมังเงี้ยว
เราก็เคยระยันเบอร์ว่ะ
หืม
ยันเป็นดวง
เขาจะตามให้กิน
แล้วมาอยู่หอส่ง
ยันเป็นดวง
อืม
อือหือ
แก้มบุ้มเอ้ยมาเป็นตากล้องให้แม่
ครับกล้องเอานี่เรียนตำ
ยันมาตาม
ล่มมาเลย
มาดื้อ
พังไปไหน
มาเร็วมาเร็ว ยังเลยลงข้างล่าง
ไม่เจ้าอ่ะเพื่อน ห่าน
บ่สบายบางครั้งเสมอเลย
อืม
ป้าหนาสนีขาวเนียนเนียนพี่น้อง โพดโพว่ะ <laughs> หมอแห่งสิยุบตำหุ่งเสียหลายแล้วเมื่อคืน
แป้งปัง
ฮะ
ถ้าแป้งพอดีเบิดปัง มาพี่ลูกป้าป้อนข่าวมาไว้
ถือส่งอย่าง
นะครับ อาบน้ำไม่ได้เสียว
ยามหาอาบน้ำไม่พ้นนะมึงแล้วเวียงเนาะ มันเหาะแล้วอาบน้ำมันเลย
เขาบอกมาพี่สิป้อนข่าว กินแต่ข้าว
มึงบ่นอนค่ะ
นั่น
มาพี่ลูกมาพี่
อืมผมปุ้ย
ไว้มาไว้สิดุงส่งอันนี้
อืม
เห็นอยู่ห่างทางหมดแรงหลายหลาย
ปุ้ยจะดื้อ
ไข่ตื่น
ตอนหน้าบ้าน
นักร้ายอยู่ตอน
หลายไข่มันตื่นเนี่ย
อืมตอนนะอืม เฮ้ยเอาเรือไปแย่งกันนะบางไหน
ขี่บ่ลูกบ่
ไปห้องน้ำพูน
ไปเข้าห้องน้ำไป
กราบสบายดีน้องมือนี่ผมน้องให้น้องกันผมน้องมาเฮือน แม่ยายจ้อยน้องมือนี่เนาะ
ต่างก็คือสิหิวเนาะบ่ายโมง
บ่ายก่อน
อืม บ่ายแล้วนี่ เอาว่ะ ตำใส่บักกอก
แล้วตำหุงแซ่บอยู่ตำหุงนะ
แซ่บ
แค่เห็ดอะไรนะ
ตำใส่บักกอกพี่น้องแซ่บ
ลง แค่เห็ดทาง
เปิดพันหาเหรอ
มุงนะ ฮะ
เปิดพันหา
แต่หา
มันสูง
อืม
เทิงไปใหม่
ไปจิก
หลังคามันชุดแต่ว่า
หลังคามันเคยอีกกับกว่าแล้วไปใหม่เนาะ
ผู้เฒ่าบ่กล้าขึ้นมาสั่นสะทด ย่านเลย
อืม
น่ะลงหัวกันได้พ่อใหญ่จอยยังย่านเลย
ตกใจ
กินกิน เติมพลัง กินแล้ว ปุยปุย
โอ้ยของเจ้าเนาะที่เจ้าบ่ได้เขียนชื่อคลิปบ่ ลงไปแล้ว บ่เขียนชื่อคลิปไม่ได้เอาเขาคนเบิ่งหลายกว่าเลยเนาะ ก็คลิปเปะเขาอ่ะ
ไปซื้อไข่บ่3หน่วย10ได้บ่อ้าว
เอ้า ของเรื่องเขายาไว้ครับ
3หน่วย10บ่วะ3หน่วย10แล้วเขาบ่ซื้อ <laughs> อยู่เฮือนไผก็3หน่วย10เพิ่นว่า
อืม
อันเพิ่นว่าเอาผิดหั่นเด้ ไข่ 3หน่วย5มันตุกตา
หาย อืม
3หน่วย10ก็สิตัดโหลดไปได้นี่ว่ะ บ่เอาดอกว่ะ
ตลอดนั่นแหละบัด
บ่แม่น3หน่วย5บ่ฮะว่ะบ่3หน่วย10เพิ่นน่ะ
อืม
อยู่ไสก็มีแต่3หน่วย10เพิ่นว่า
อืม
ว่า3หน่วย10มันคือสิแพงแต่เฮา3หน่วย5บ่จักเออ3หน่วย5เพิ่นว่าอีก แต่เพิ่นบ่ได้ขายไหมคะ
ก็หายน้ำไม่ได้เลยนะ เข้าใจ
ได้ตึงล่างกระตุกไว้นะ
ของนึงหายไป
หายแค่หาย3 ขวดนะ
จะหายหน่อยแท้
บ้าเขาเฮ็ดจะอุ้มไปเป็น 10
ว่าตัวเป็นคนหลายกันหรอกเรื่องมันจะอยาก
<laughs>
อย่าบอกมันใส่ยากว่ะ
เออ
แดดมันฮ้อนแล้วก็
นั่นอยากแต่เฮาเมื่อยมันฮ้อนว่ะ เห็นว้าว
ได้อยากได้อันนั้นเด้ เนาะ อยากได้แบบว่า แต่ไม่เย็นไม่เหาะนะ
อืม
ตู้ยังก็
มันเย็น
ไปเห็นอยู่ปากช่องอยากได้อยากได้ เห็นแต่อยู่ในอัน <coughs> เรื่องเขาเจ้าไม่เย็นไม่เหาะ
เออตู้เย็นเนี่ยมันบอกบ่ได้คืออันนี้นะ
ฮะ
อาบน้ำให้มันน่ะเขียว ยัง ชอบละร้อยชอบละร้อย
คลิปนี้ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพอก็คลิปต่อไปพี่น้องเลย
บายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดี